ประเมินความเสี่ยงการปฏิบัติงานการอบรมการปฏิบัตินะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับสามร้อยประเภทในที่นี้หมายถึงว่าครอบคลุมเกือบทุกอย่าง บนโลกใบนี้ ในสายงานกู้ภัย เขานิยามการกู้ภัย การกู้ภัยขั้นสูงไว้อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าเทคนิค วันนี้ท่านจะได้เรียน structural นะครับ wilderness search and rescue trench rescue นะครับการทำ กรณี ดินโคลนถล่ม นะครับมี cave rescue ภายในถ้ำตามนี้เขากำหนดทั้งหมดเนี่ยคือเทคนิคทำไมถึงกำหนดแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะมีมีไม่ครบแต่ว่าเขากำหนดว่าพวกนี้เป็นกู้ภัยขั้นสูงในกรณีที่ ว่าใช้เทคนิคระดับเทคนิคเพื่อการปฏิบัติงาน นะครับ มันจะมี เอ็น เอ ในส่วนของการเรื่องที่ การที่หนึ่งเอง เขาจะมี คนดูเรื่อง กำหนดไว้อย่างนี้ คือถ้าแปลตรงตัวใช้งานทั่วไป แปลแบบเป็นภาษาไทยแล้วสบายสบายอ๋อใช้งานทั่วไปงั้นเราก็ใช้งานเบาสิไม่ใช่ General Use คืองาน รวมน้ำหนักนะถ้าพูดถึงงาน G General Use ช่วยเหลือสองบุคคลขึ้นไปหมายถึงอะไร basket basket ตัวเรา ไอ้ harness ที่เรา ใส่อยู่ ไอ้พวกเนี้ยที่มันห้อยอยู่กับตัวเรา ทุกอย่าง นะครับ ไม่มีความหมายในการ เพราะไม่มีประสบการณ์ อันนี้ผมฝากไว้เลยทั้งตัวเองแล้วก็ลูกน้องครับถ้ามีงานนะครับอาจจะต้องพาลูกน้องไปปฏิบัติงานหรือเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในส่วนงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่งานของตัวเองเพื่อให้สามารถนะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปเรียนหลักการส่วนชั่วโมงอบรมมีประมาณนี้มีใครมีคำถามไหมครับ เดี๋ยวก็จะไปพูดนะในเรื่องรายละเอียดลงลึกว่าการสร้างการอะไรที่เกี่ยวข้อง
ไม่มีคนถ้าอย่างนั้นทำได้ นะครับแต่ขอให้หลีกเลี่ยง โอเคครับอ่ะต่อไป อ่ะจบ อยากให้เอามาใช้ หนึ่งถุงมือที่เราใช้ตัดถ่างเปิดน้ำมันเปิดอะไร ซึ่งมันจะติดอยู่ในถุงมือพอมาจับเชือกมีความ ดึงตึง มีการเสียดสีน้ำมันอาจจะเข้าไปอยู่ในเชือกซึ่งมีสารเคมี ความรู้ให้มากที่สุด แค่นี้พี่ขอแค่นี้เองนะอย่างแบงค์โอเคสรีระมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกในการนี้เราก็ยังใช้กำลังเป็น manpower ได้ในทีมนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนตั้งใจอย่าทิ้งอย่านี่นะครับตั้งใจขอบคุณครับ
ประมาณ สี่จุดนะครับห้าจุดนะครับขอโทษมันจะมีด้านหลังนะครับ ห่วงด้านหลังเขาเรียกว่าดีลิงนะครับเป็นห่วงอลูมิเนียมเหมือนกัน เกี่ยวได้เฉพาะ safe อย่างเดียว ห้ามไปเกี่ยวตัวนี้แล้วโรยตัวเด็ดขาดสำหรับเกี่ยว safe อย่างเดียว นะครับห้ามเกี่ยวโรยตัวเด็ดขาดนะครับ ใช้น้ำหนักตอนที่เรา มูลนิธิร่วมกตัญญูตอนปี สองพันสิบห้า นะครับจำขึ้นใจในสมองเลย สมัครก็คือบรรจุเข้าทำงานวันแรกระเบิดและประสงค์นี่คือสิ่งที่จำได้ไม่งั้นจำไม่ได้หรอกยูโรเวคิวตอนปี สองพันสิบหก นะครับตอนนั้นเราก็ลุ่มๆดอนๆไม่มีอะไรเลยครูคนนั้น จะมีห่วงที่เป็นผ้าสามารถรับโหลดได้ ตัวที่มันมีรับโหลดได้มันจะมีค่ามาตรฐานบอกเลยนะครับเป็นแท็กนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับเวลาเราซื้ออุปกรณ์มานะครับ พวกนี้ แท็กพวกนี้ ห้ามเอาถึงเด็ดขาดนะครับบางคนดูว่าเฮ้ยมันอะไรวะมันเกะกะมันเป็นสลัดตัดทิ้งนะนะประสบการณ์ตรง